สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะคะ คุณได้พลังงาน Hanged Man ส่วนเขาเป็น สิบ ดาบกลับหัวนะคะ วันนี้นะคะอย่าพยายามดื้อดึงกันต่อไปเลยนะคะ การทะเลาะกันไม่ได้ทำให้คุณสองคนมีความสุขนะคะ คุณมีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยควรที่จะเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ในความรักที่มีให้กันดีกว่านะคะ อย่าเอาทิฐินะคะมาเป็นเหมือนกับเป็นอุปสรรคในในการที่จะทำให้เราได้คืนดีกับคนรักนะคะ เพราะว่าการอยู่แยกกันเนี่ยหรือว่าการโกรธกันไม่ได้ทำให้คุณสองคนเนี่ยมีความสุขเลยนะ ตัวคุณก็เป็น Hanged Man อึดอัดนะคะรอคอย ส่วนตัวเขาสิบดาบกลับหัวก็คือว่าก็ยังรู้สึกเจ็บปวด ยังไม่แบบไม่ได้รู้สึกดีอะนะคะ กับการที่ว่าต้องมีปัญหากับคนรัก พลังงานจักรวาลบอกว่า romantic feeling แล้วก็ trust นะคะคุณสองคนยังมีความรักต่อกันอยู่ ดังนั้นควรจะเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ แล้วก็หันหน้าเข้าหากันดีกว่า พลังงานดีๆ มันยังมีอยู่เยอะกว่าพลังงานที่ไม่ดีนะคะ อย่าเอาทิฐินะคะเข้าหากันในความสัมพันธ์นะคะนะ เพราะมันไม่ช่วยทำให้คุณนั้นมีความสุขมากขึ้นก็อย่างเห็นได้ชัดอยู่แล้วนะคะ ปรับความเข้าใจกันดีกว่าค่ะ